ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Monkey King นะครับ เราจะมารื้อต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะทำการถอดนะครับ อุปกรณ์ไปครับ หลายรายการแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาถึงการถอดสะพานทับจักรรวมนะครับ ขันน็อตก่อนนะครับ ขันน็อตขึ้นมา สะพานทับจักรจะมีน็อตสามตัวนะครับ สามตัวนี้น็อตนี้เท่ากันหมดนะครับผม เป็นน็อตตัวยาวครับ ยกขึ้นมาเลยครับ ครับ อ่า ยกหงายหน้ามาฮะ จะเห็นว่า นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า นะครับ จะมีกิ๊บล็อกครับอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นเมติกแกนยาวนะครับ เมติกแกนยาวแล้วหนวดกุ้งครับ กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ จะล็อกนะครับ เมติกแกนยาวไว้ครับ วิธีการเอาออกนะครับ ใช้ให้ควงก็ได้ครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ โอเค เคลียร์ออกมาครับ ระวังมันกระเด็นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยเสียครับ กระเด็นหายหมดครับ ก็ยกขึ้นมา จะประมาณนี้ครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับ จะประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้ครับคือเมติกแกนยาวนะครับ เมติกแกนยาว หนวดกุ้งครับ สะพานทับจักรรวมครับ แยกออกก่อนครับ ผมจะเอามาใส่ตะแกรงล้างนะครับ แยกชิ้นออกมาครับ คลิปล็อกผมจะแยกไว้นะครับ คลิปล็อก มันเล็กมากครับ เวลาล้าง เดี๋ยวมันจะหาไม่เจอนะครับ โอเคครับ ดูต่อไปครับ ตัวนี้คือกระเดื่องล็อกลานนะครับ ยกขึ้นมาครับหนึ่งตัวเนาะ ครับ ใส่ครับ ต่อไปครับ จากวินาทีนะครับ เอกลักษณ์ของจักรวินะฮะ ก็จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ มีเฟืองอยู่ใต้ใบนะครับ ต่อไปครับ จักรสองครับ จักรสองจะมีเฟืองที่ปลายนะครับผม ไปครับ อันนี้จักรเหล็กนะครับ จักรเหล็กเอก อ่า เอกลักษณ์ก็จะแตกต่างกับเพื่อนเลยครับ ซึ่งไม่เหมือนตัวใดๆเลยนะครับ ตัวนี้คือกระปุกลานครับ คือกระปุกลานครับ เครื่อง เจ เอส สองหก ครับชุดตั้งเวลาจะอยู่ด้านหลังนะครับแตกต่างกับตัว เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เจ็ดศูนย์เก้า ชุดตั้งเวลาจะอยู่ด้านหน้าครับ ตัวนี้อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้คือสะพานทับจักรใหญ่นะครับ นี่สะพานทับจักรใหญ่ครับอันนี้จักรใหญ่ครับ ตอนนี้จักรใหญ่ดึงไม่ออกเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามีจักรนาทีอยู่ด้านหน้าครับเราต้องถอดจักรนาทีออกก่อนครับถึงสามารถถอดจักรใหญ่ออกได้นะครับ นี่ก็เป็นชุดตั้งเวลานะครับชุดตั้งเวลานะครับของตัว เจ เอส สองหก ครับจะอยู่ด้านหลังครับ